สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญสยาม Channel นะครับช่องนี้เพื่อนนักสะสมนะครับวันนี้นะครับเหรียญสยามนั้นจะมาพูดคุยและก็มาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะซึ่งเป็นรุ่นเก่านั่นเองนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับที่เรายังพบเจอในท้องตลาดกันนะครับมีจำนวนมากเนื่องจากมีขบวนการผลิตนั้นหลายล้านเหรียญครับแต่วันนี้นะครับมีจุดความแพงตรงไหนนะครับเหรียญสยามนะฮะจะมาชี้จุดให้กับเพื่อนๆทราบกันนะครับว่ามีแบบไหนที่เขาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมอย่างแท้จริงและถ้าเกิดว่าใครหาเจอนั้นจะสามารถขายได้ในราคาที่สูงอย่างแท้จริงนะครับวันนี้นะฮะเหรียญสยามจะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบคลิปของเหรียญสยามนะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเหรียญสยามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูจุดความแพงกันนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไรเราไปชมกันเลยเลยครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับนี่คือเหรียญนะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับในปี สองพันห้าร้อย นั่นเองครับแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้ยังเก็บสะสมกันอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีการเอาออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับเนื่องจากนะฮะมีอายุการใช้งานนั้นมากกว่าหกสิบกว่าปีนะครับแล้วก็เป็นเหรียญสะสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับ ส่วนด้านหลังนั้นนะฮะจะเป็นรูปตราแผ่นดินแบบนี้จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยอยู่ด้านบนอยู่ตรงกลางบอกราคาคือยี่สิบห้าสตางค์ด้านล่างบอกพศคือพศสองพันห้าร้อยครับ วันนี้ครับเหรียญสยามจะมาหยิบยกนะครับให้กับเพื่อนๆนะฮะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ให้ได้รู้กันว่านักสะสมนั้นเขาเล่นหากันแบบไหนที่มีราคาแพงนะครับแล้วก็แบบไหนที่มีราคาแพงลดลงมาอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็หายากนั่นเองครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ เหรียญสยามจะพูดถึงกับเพื่อนๆวันนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญนี้นั้นจะเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับมีขอบเฟืองนะเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองเป็นสีทองเหลืองนั่นเองที่เราพบเจอกันนะครับสังเกตจุดง่ายๆครับจุดความแพงของเหรียญนั้นนะครับวันนี้ผมมีเหรียญตัวอย่างนี้นะฮะมาบอกถึงความแพงอีกนะฮะแบบหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆรู้จักกันและมีจริงๆซะด้วยในเหรียญพศนี้นะครับแน่นอนครับเพื่อนๆสังเกตดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญนะฮะฟังคำบรรยายของผมนะครับท่านมีเหรียญนะฮะยี่สิบห้าสตางค์ปีนี้ สองพันห้าร้อย นะครับให้ท่านสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะก่อนอื่นดูที่ว่าเป็นตราแผ่นดินมีคำว่ารัฐบาลไทยมีคำว่ายี่สิบห้าสตางค์นะฮะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยท่านสังเกตดูนะครับยี่สิบห้าสตางค์นี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีระยะห่างเป็นบางๆนั้นนะฮะอาจจะเจอเหรียญราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับแล้วก็จุดความแพงนะฮะอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายมากในเหรียญรุ่นนี้นั้นคือตรงนี้ครับเพื่อนๆ นะครับชี้ลงตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าชี้ลงตรงนะครับหางพอพานนี้คือเหรียญปกติหาง่ายมีหลายล้านเหรียญแต่ถ้าเกิดว่านะครับตรงนี้ที่เป็นเหมือนเข็มเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เพื่อนๆนะฮะสังเกตง่ายๆนะครับนี่ตรงเป็นเข็มนี่นะฮะ ถ้าชี้ลงตรงกลางพอพานเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวส่งให้ดูเผื่อเพื่อนๆนะครับอ่าดูไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมทำแบบคลิปแบบละเอียดที่สุดให้เลยนะครับดูคลิปนี้จบเลยในปีพศนี้นะครับถ้าเกิดว่าชี้ลงตรงหางแบบนี้นั้นคือปกติ แต่ถ้าชี้ลงตรงกลางพอพานนั้นนะฮะที่เป็นแหลมๆตรงกลางพอพานนั้นจะมีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับว่ามีอะไรพิเศษมากกว่าที่คุณคิดนะฮะในเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับหลังจากที่เราค้นหานะครับนักสะสมค้นหานะฮะในส่วนของเหรียญที่ชี้ตรงกลางพอพานนั้นพบเจอได้น้อยมากจึงมีราคาสูงครับแต่วันนี้นะครับเหรียญสยามจะมาให้ท่านค้นหาลักษณะแบบนี้ให้ดีนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับเพื่อนๆนะฮะนักสะสมครับโปรดหยิบเหรียญในปีนี้ขึ้นมานะครับหากท่านมีแล้วท่านหมุนกลับแบบนี้นะครับหมุนกลับแบบนี้ถ้ากลับลงมาแบบนี้นั้นนะครับคือเหรียญปกติทั่วไปครับ แต่วันนี้นะครับเหรียญสยามนะฮะมีเหรียญพิเศษนะครับมาบอกกับเพื่อนๆว่ามีจริงและมีราคาซื้อขายจริงนะฮะสวยๆนั้นหลักพันขึ้นไปแน่นอนนะครับมาดูกันครับจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆจับเหรียญให้ตรงนะฮะแล้วหมุนกลับนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูตามเหรียญสยามบอกนะครับสังเกตดูครับเพื่อนๆพอหมุนกลับมาเป็นขอบเฟืองดูดีแบบนี้นะครับแต่ว่านะครับบางเหรียญนั้นนะครับมีทิศทางตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นี่คือเหรียญราคาหลักพันขึ้นไปนะครับเพื่อนๆหากมีสภาพสวยๆนั้นจะมีราคาสูงนะฮะถึง สองพัน บาทได้นะครับในส่วนของเหรียญที่ตรงขึ้นแบบนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่นักสะสมเขาเล่นหากันนั่นเองนะครับลองจากในเรื่องของ ที่ชี้ตรงกลางยอยักษ์นะครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะในเกร็ดความรู้ดีๆนะฮะที่เหรียญสยาม Channel นั้นหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับโปรดกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆคลิปดีๆสาระดีๆนะครับใครดูเหรียญช่องนี้นะครับจะสามารถตีราคาขายได้ในกลุ่มนักสะสมนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ